เสียงเดินน่ากลัวใช่อ่ะลองดูฮะว่าจะเป็นไงใน ไอ แอล Craft ลองดูครับ
เฮ้ย
ร้อยวันเริ่มจากวันแรกช่วยกันนับนะ
มัน game mode ที พี ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ดิจะทำได้ไง
อ๋อลืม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 
เออ คุณจะมาใช้โปรได้ไง
<laughs> Dark Oak อ่ะ เอ้าแล้วคุณใจทำไม คุณใจ
เอาเจอแล้วเฮ้ยเอาไปอยู่ไหนมาโอ้โห
ก็
มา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 
ก็เมื่อกี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะเจอไง
อ๋อโอเคโอเคงั้นเริ่มเลยไหม
เริ่มเลยเริ่มเลย
อ่ะอ่าเริ่มจากการตัดไม้ก่อน มันใช้มือตัดไม้ไม่ได้เหรอ เฮ้ยมันใช้มือตัดไม้ไม่ได้เว้ยเธอ
นึก นึกถึงความเป็นจริงดิคนเราจะเอามือไปโต้โต้โต้เอาไม้ตกเปล่าไม่
แล้วเธอจะทำยังไงอ่ะแล้วเธอทำยังไงอ่ะ
ใช่ไหม เป็นเขาเหรอ เลือกต้นที่มันเป็นกิ่งจริงด้วยเราต้องเลือกที่มันเป็นแบบกิ่งกิ่งอ่ะเนี่ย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 น่าจะ
ยังไงเหรอ ไม่
มันจะหันแล้ว ไหนไม้วะ
ไหนอ่ะมั่วว่ะเดี๋ยวลองลองลองตีหินดิตอนนี้มีมีสิ่งเดียวที่ตีได้คือหินเธอต้องตีแล้วเธอต้องคลิกขวาด้วยนะ
เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตีได้อยู่ตีได้อยู่
อ้าวไปไหนละ ไม่อ่ะสีหินสี่ก้อนอาจจะมาทำเป็นหินก้อนใหญ่ก็ได้นะ เฮ้ย cobblestone เฮ้ยเฮ้ยได้ cobblestone แล้ว
เดี๋ยวนึงจะกำลังจะได้ไม้แล้ว
ใช่เหรอ เธอสามารถใช้มือตัดได้ด้วยเหรอ
อ่าเทาะไปทีละนิดก็เหมือนก้อนหินอะน้ำหยดทีละนิด หินเปียก
ไหนไม้อะ เราลองตัดดูดิ ถ้านึกถึงความเป็นจริงอะมันใช้มือตัดไม้ไม่ได้อยู่แล้วปะ
เฮ้ยมันมันเก็บหินได้ด้วยเหรอ
ใช่ดิ เดี๋ยว อะไรกระพือปีกวะ มังกรเหรอ
วาย
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมมันเหลือแค่เนี้ย
มังกรฆ่าตาย เออมันไม่ปลอดภัยแล้วว่ะ
เฮ้ยทำไมไฟไหม้ป่า
ก็มังกรมันพ่นพิษพ่นอะไรใส่ไม่รู้ เฮ้ยเขาเจอบ้านว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยบ้านบ้านบ้านเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน อุ้ยแต่มันมีน้ำอ่ะบ้านหลังนี้
พิกัดเธออะไรนะ
บ้านหลังนี้มีโต๊ะครับ yes มันมันเป็นจุดเริ่มต้นว่ะมันคือจุดเริ่มต้นว่ะ ผมว่าการใช้มือตีบล็อกไอเนี่ยเรียนรู้แล้วว่ามันไม่สามารถที่จะตีออกมาได้อะ เราต้องไปตีใบไม้ครับ เธอเธอต้องมาหาเขาปลอดภัยเขามีบ้านอยู่แล้ว โอ้โหอีกขั้นเดียวจะขึ้นครับว้ายมึงเกิดว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เออเออ เดินเฉยๆก็ตก
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว น่ากลัวจัดเลยอะ อะไรวะเนี่ย
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
เขาผ่าน
มอบเลย
ตอนนี้เขาอยู่ในบ้านแล้วเขาปลอดภัย อ๋อมันคือปูเหรอเออ เออปิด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  เป็นการเล่นร้อยวันที่โคตรแบบโคตรทรมานเลยอะ
โอ้
ทรมานมากอะ
เล่นอันนี้แหละโคตรคอนเทนต์
เอาเลยเอาคนไว้อย่า ยิ่งกว่าแมงมุมอีกอะเธอเธออยู่ปะเนี่ย ผมรู้สึกว่าทำไมในนี้มันปลอดภัยวะมันเหมือนมันมันไม่เข้ามาในบ้านเราอะ ดูดิ นี่อะไรวะหน้า
เขาต้องเดินไป
ตัวมันเลอะเลยโอ้โห รอเช้าผมจะไม่ออกไปไหนเด็ดขาดผมพูดเลยผมพูดตรงนี้เลยผมจะไม่ออกไปไหนแค่ตัวที่อยู่ข้างบ้านดำๆปึ๊ดๆเนี่ยก็หลอนแล้วดูเฝ้าด้วยประเด็นดูด้วยนะถ้าออกนอกบ้านถึงมาถ้าอยู่ในบ้านไม่มาฉลาดฉลาดอีกต่างหากอืมเฮ้ยหรือว่าผมใส่หัว skeleton ได้วะเฮ้ย ว้าว นั่นไงนั่นไงเอาแล้วมันเอาแล้วอือหือฉลาดอีกออกจากบ้านปุ๊บเอาเลย โอ้ย มันมีแมงมุมที่ไม่ใช่แมงมุมธรรมดาอีกอะเธอ
เนี่ย
มันพ่นอะไรไม่รู้ม่วงๆใส่หน้าเมื่อกี้
มันมีทุกอย่างอะตอนเนี้ย ล็อบเตอร์ ล็อบเตอร์
มี มีล็อบเตอร์ด้วยเหรอ
มีมันวิ่งมาแล้วโอ้เออแม่แม่แม่
จำไว้อย่ากินล็อบเตอร์อย่ากินปูนะ
เจอผีเสื้อมันกัดไหมอะ
เธอ ขนาดเช้ายังไม่ปลอดภัยเลย เข้ามาเข้ามาเข้ามา โอเคไม่ตีเหรอ เฮ้ยเฮ้ยไม่ตีว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเออเออมีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้วอ่ะไม่ตีก็ เธอเอางี้ไหม
หืม
เราอาจจะใช้สูตรกันนิดนึงอ่ะเธอคิดว่าเหมาะไหม
สุดอะไร
เราใช้สูตรได้ไหม
ได้ จบ
เฮ้ยเอ้ามาจากไหนอ่ะ
เมื่อกี้เขากว่าจะผ่านโห อะไรมายาวนานมากเลยอะ
เออ
คือเขาตายไปหลายร้อยรอบอะ
เฮ้ยกลับบ้าน
กว่าจะมาได้อะ
เฮ้ยเธอกลับบ้านก่อนไป save เตียงก่อนไป save เตียงก่อน
ไหน
เฮ้ย เฮ้ยแบบไม่ได้เจอกันตั้งนานน่ะปรากฏว่าเฮ้ยอยู่ดีเธอก็โผล่มาอย่างนี้เลยอ่ะเฮ้ยคือเฟี้ยวคือดีอันนี้คือดี
เธอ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 เขาเห็นกล่องอยู่บน
เออ
บนนู้นอ่ะ
อย่าเพิ่งไปยุ่งเลยกล่อง
เราเสี่ยงกันไปเอาไหม
<laughs> เอาชีวิตรอดตรงนี้ก่อนนะเธอ
มันมันจะมีของดีของเด็ด
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเธอมาดูนิดหน่อยเขามีอะไรจะให้เธอฟังตามเขามาเขาเจอของดีของเด็ดแต่เขาขุดไม่ได้
ไหน
มันต้องการ mining level สี่อ่ะ เธอมี level สี่ไหม
มีเวลสองเอง
ก็ไม่รู้ว่ามันอัพเลเวลจากอะไรอ่ะ
เจอไอรอน จากการขุดไง
ใช่เหรอ เอาทุกคนครับ ภาพต่อจากนี้ มันจะเป็นภาพที่ เมามันแล้วนะฮะ
เอ้า
ไปตึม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 ไปไปตัวอะไรวะ
มามามา
ฮ่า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 
มา มาเร็วเร็วเข้ามาเร็ว
โอ้ ยเยอะเยอะอุ้ย โอ้ย โอ้ยแมงมุมมา ดูดิน่ากลัวไหมอ่ะน่ากลัวมาก อ้าอ้าเข้ามาได้ไงอ่ะ เฮ้ย เข้ามาได้ไงเข้ามาได้ไง โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ได้อะไรมาไม่รู้ เฮ้ย อะไรอ่ะเอาไว้ที่มือคุณจะขุดเร็วขึ้นจริงปะเนี่ย เฮ้ยเธอดูดิ เธอดูนี่ เห็นปะ
เท่อะเหมือนมงกุฎเลยอะ
เออเขาบอกว่าถ้าเกิดใส่แล้วมันจะขุดเร็วขึ้นสามเปอร์เซ็นต์
สามเปอร์เซ็นต์
ใช่ได้มาจากแมงมุมเมื่อกี้ มันจะตายโดยไม่รู้ตัว เอาล่ะกลับบ้านเธอเราจะไปนอน
เขาจะเอาเตียงลงมา
เขาตายในน้ำเว้ยเธอทำอะไรนี่
ฮะ
ทำอะไรเนี่ย
จะทำบ้านใหม่
โอ้โห แล้วถ้าเกิดว่าเขาตายแล้วเขาก็ไม่เกิดตรงนี้นะถ้าเกิดเราทุบเตียงเขาเนี่ย
เธอหยิบของให้เขายัง
ยังไม่กล้าลง
เอ้าจะผลักทำไม
เขาไม่ได้พาไอ้ปลาไอ้ปลาตัวนั้นพากเธอดูที่คนที่ฆ่าเธอเขาไม่ได้พากอ่ะมายืนใหม่
เธอ เธอผลัก เธอผลัก เธอผลัก
มายืนใหม่ตรงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวให้อยู่ไกลๆเลยมายืนที่เดิมแล้วเดี๋ยวรู้อ่ะยืนเฉยๆอ่ะยืนไว้หันไปดูด้วยเขาอยู่ไกลแค่ไหนหันไปดูด้วยอ่ะแล้วรอรอเลย ยืนดูยืนดูทำไปอยากรู้อยากเห็นไปอ่ะ
เอออันนั้นน่ะอันนั้นน่ะ
ขึ้นมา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 
เห็นไหมมันไม่ฆ่า
อ่ะดู
มันดูดมันดูดปลาดูด
เขาบอกเธอแล้วเขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้ทำอะไรเลย
ซ็อกเกอร์หรอ
เฮ้ยมันมีมันตัวมันมีพลังรอบๆตัวด้วยอ่ะ ถ้าลงน้ำเธอจะโดนดูดเข้าไปหามันอ่ะเห็นปะดูดิมันมีอะไรรอบตัวด้วยไอ้ตัวเนี้ย
โอ้
<laughs> เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม
เห็น
โอ้โห โคตรน่ากลัวเลย
ลองกดชิปเออลืม
เดี๋ยวนะ ทอดไม่ติดไฟอ่ะเธอ คือยังไงอ่ะ โอ้ คือการ craft torch กับ coal ธรรมดาเนี่ยมันใช้บ่ได้แล้วนะครับต้องใช้พวก glowstone อะไรพวกนี้นะฮะโอ้โหใช้ชีวิตยากขึ้นไปอีก โอ้โหมันเล่นยากขึ้นไปอีกอ่ะมัน craft torch ไม่ได้ง่ายว่ะ มันต้องใช้โอ้โห ความยากไม่เป็นรองใครจริงๆใน Minecraft เนี่ย
อ๋อ
เลวร้ายอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โห
ไม่ใช่เลวร้ายเลวร้าย
เออเลวร้ายเลยแหละ โอ้โหทุกคนดูดิดูความหลอนอันนี้ดิ หลอนไหมหลอนไหม โคตรหลอนผมบอกเลย น่ากลัวกว่าผีก็แมงมุมนี่แหละครับ
เธอพาไปหน่อย
ไปไหน
พาไปหน่อยพาไปหน่อยอยากไปตรงนู้นอยากไปตรงนู้นอยากไปตรงนู้น
ที่ไหนเนี่ย เขาบอกป่าม่วงมันน่ากลัวนะเว้ยเธอ
ระวังเห็ดพิษนะ
ไป อุ้ยต้นไม้ก็เจ็บเหรอ โหหน้าเป็นเลือดเลยอะ ไม่ได้เอาที่ขุดมาเธอมาปะล่ะ
เอามาแต่เป็นไม้อะดิ
เฮ้ยสปาว่ะเดี๋ยวเขาไม่ได้ขุดมาเธอต้องขุดเธอต้องขุดเธอต้องขุด เอาไปไหน
ขุดอันนี้ได้เหรอ
เอามาเอามาไปขุดให้ อุ้ยแต่ว่าเขาจะขุดทันไหมเนี่ยว้าว
ตัวอะไรอะ เว้ยก็แค่แมงมุม
เอาดิสู้ดิจัดการให้หน่อย
เธอมันมันมีซอมบี้ออกมาเรื่อยๆเลย
ไม่มีดาบเหรอ
ดับหมด
โอ้โห
โอ้
โอ้โหซอมบี้เยอะมาก
ตาลาย
โอ้โห ไม่ไหวว่ะกลับก่อนดีกว่า
แมงมุมเกาะหน้า
ก่อนหน้าได้ด้วยเหรอ
ใช่โคตรน่ากลัว
จริงปะเนี่ย ที่ไหน
จริงๆ ท่าในถ้ำ
อ้าวไม่กล้าลงแล้วไม่เอาแล้วเห็นขาแล้วเธอเธอเธอมาหาหน่อยเธอมาหาหน่อย
ไม่เขาอยากให้เธอได้โดนบ้าง
เธอมาหาหน่อยเธอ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 เดี๋ยว
<laughs>
หยุดก่อนหยุดก่อนอ่ะนี่ดาบ ไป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 
อะไร
เดินไป
ไปไป
เดินไป เธอมีดาบแล้ว
หันหลัง หันหลัง
เธอต้องฟันมันจะหันหลังได้ไง ไป
มันตายไปแล้ว
ไป มันไม่ตายขวาขวาขวานั่นแหละ
เขาอยากให้เธอโดนอ่ะ
ไม่ใช่ขวาล่างไม่เขาไม่มีดาบไม่เอา
เธอเป็นผู้ชายนะ
ไม่
เธอจะกลัวแมงมุมไม่ได้นะ เธอเป็นผู้ชายนะ
เธอ เธอลงไปลงไป ลงไป ไป
ก็ได้
เออขวาขวา ตีตีเออตีตี
ก่อนหน้าเขา
โอเคโอเคตายมันตายโอ้ยเขาอันนี้เขา ไปไป เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว เธอมาเร็วเธอมาเร็ว เอาดาบมาเดี๋ยวเขาจัดการเองตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาจัดการให้
เอาไปเลย ขอให้โดนเองขอให้โดนบ้าง
ไอ้ตัวนี้มันไม่ โอ้โห เธออย่าพึ่งเธออย่าพึ่ง
อะไรทางขวาวะน่ะโอ๊ย โอ๊ยโดดไม่ได้ โอ๊ย
เธอตีเขาทำไม เธอเธอผลักให้เขาไปโดนระเบิด
แล้วก็ตายแล้ว
เธอผลักให้เขาไปโดนระเบิดอ่ะเธอรู้ตัวไหม โอ้โห แมงมุมมีขาวว่าน่ากลัวแล้วก็โดนเกาะอีกเหรอ
อืมกระโดดเกาะหน้าอุ๊ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย วันๆนี้ผมไม่เคยเจออะไรที่มันซ้ำหน้าเลยอ่ะ มันมาแปลกๆทุกวันเลยอ่ะ เฮ้ย
โดยเหรอ
skeleton ยิงเขาทีเดียวแตก
เอ้ยกองกอยกองกอยเออคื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 อ
ไม่ไหวเลย มาช่วยกันขุดหินก่อนแล้วเอางี้ผลิตหินให้ได้ให้มีใช้แบบเยอะๆก่อนแล้วกัน มา หรือเราควรทำเครื่องผลิตหินไว้ในบ้านดีวะเธอเขาว่ามันน่าจะเหมาะที่สุดแล้วอะ แบบ
ลองกินนี่ดู
ถ้ามันถ้ามันแบบสามารถที่จะเฮ้ยแน่แน่แน่เขารู้มันหลอนใช่ไหมล่ะเขาไม่จะเขาไม่งูไม่ไม่ไม่
อร่อย มันเพิ่มเลือด ไม่หลอนอันนี้จริงๆอันนี้หลอนจริงๆเลย เขาอยากทำหินอัตโนมัติอะเขาจะได้ใช้เมาส์มาโครของเขาได้อะโดยการเอาหินมาทับเมาส์อะ
ไม่ อัตโนมัติอันเนี้ย อัตโนมัติเนี้ยมันไม่ต้องใช้เมาส์มาโครเลย พอไหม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 หนึ่งไปไปไป
ป๊บ ป๊บ
เร็ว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 มาเร็วเร็วอุ้ยมองไม่เห็นมองอะไรไม่เห็น เฮ้ย creeper creeper เธอเธอระวังเธอเร็วรีบมา
ขอระวังอะไรเขาถึงบ้านแล้ว
creeper ตาม creeper ตามอ้าว <laughs> เธอมาแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ตาย
โอ้โห ดูดิ ไปนอน
ของอยู่หน้าบ้านไม่เป็นไร
นอนไม่ได้เธอ แอปต้องเคลียร์กับมันก่อนอ่ะ
เธอต้องไปทางนี้ไว้แล้วไปรอ เดี๋ยวเขาจัดการให้
โอเค
คอยดู
เธอแต่อ้อมไกลมากเลยนะคิดคิดดีแล้วเหรอ
<laughs> ออกมาแค่หน้าบ้าน โอ้โหเขาใช้วิธีนี้กันอย่างนั้นเหรอ อ๋อ
<laughs> ดูอยู่เหรอ ดูดูไว้ดูไว้ ดูพี่ไว้น้องดูพี่ไว้เขาเล่นกันอย่างนี้ดู ดูนะ ดู ดูเป็นไงเป็นไงเป็นไง อ้าวไปไหนอะ
เก็บของ
อุ้ยขอโทษ
โอ้ พันช์
<laughs> เธอรีบมาเร็วเร็วก็
เธอ
อะไร
ครบหนึ่งร้อยยัง
หมายถึง หมายถึงร้อยวันเหรอ
ตายอะครบหนึ่งร้อยวันจะได้จบคลิป
ยัง ยังไม่เลิกตายอีก เอางี้ก่อนดีกว่า ออกจากบ้านแล้วรอดให้ได้ภายในห้านาทีทำยังไงดีกว่าตอนเนี้ยหามีก่อน
ต้องนอนก่อนต้องนอนก่อน
เฮ้ย อะไรอะเกิด เฮ้ยมันมาเกิดตรงนี้ อะไรอะอยู่ดีก็มาเกิดอย่างนี้อะ
ออกไป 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 ยอมไม่ได้ไม่ได้
อ้าวฆ่ามันยัง เดี๋ยวเขานอนแล้วเหลือเธอ อะไรอยู่ขาใครวะเธอขาใครอ่ะ เธอรู้จักไหมเธอดูดิขาใครอ่ะเพื่อนเธอปะน่ะ ฮะน่ะนั่นดูดูเพื่อนเธอปะ
ไหน เพื่อนเขาเองไปเรียกแป๊บ
<laughs> โอ้ย มันทำให้หิน มันมีที่แบบว่าอะไรนะแท่นหินที่สามารถวาร์ปได้ด้วยเหรอเอาจริงเหรอ เฮ้ยเจอบ้านหลังใหญ่เลย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อนุสาห์เจอที่พักดีๆอย่าอย่าอย่าฆ่ากันเลย อย่า
โอ้โห จะตุยไหมเนี่ย
อยู่ไม่ได้แล้ว
อย่าอย่า
โอ้ย พวกนี้มันเป็นคนปกป้องเราเหรอ เฮ้ยดีอ่ะ
ห้าร้อย <laughs> โอ้ยเจอแล้วแป๊บนึงนะ
เออเขาว่าย้ายมาอยู่ตรงนี้กัน
เขาเจอแล้วเขาเจอแล้วเขาเจอแล้วเป็นบ้านใหญ่ๆใช่ไหมที่มีธงใช่ไหม
เออเข้ามาใช่ ใช่ใช่เข้ามา
กำลังกำลังไปกำลังไป
ถ้าอยู่ในบ้านแล้วเขานอนเลยนะแต่เขา save จุดเลย ปลอดภัยแล้วว่าเขาว่าได้ที่ปักหลักปักฐานใหม่แล้วว่า อันดับแรกนะเขาต้องรอให้เธอมาก่อน เขาคิดแปลนใหม่ๆดีๆออกแล้วแต่ว่าเขาลืมเอาของมาด้วยว่ะเธอเขาต้องกลับไปว่ะของพวกนั้นสำคัญมากเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคผมขอฝากของไปก่อนนะเจ๊เฮ้ยมีจอบให้ด้วยเหรอ เอาละ ผมจะกลับไปนะครับ save พิกัดไว้พิกัด save ไปแล้วใช่ไหมเอาละเดี๋ยววันนี้ผมว่าเดี๋ยวจะย้ายมาตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวที่เหลือค่อยว่ากันอาจจะพักก่อนแล้วไปหาอะไรกินก่อนนะครับ กฎข้อที่หนึ่ง ของทุกอย่างให้ใช้จนเหลือห้าหรือสิบชิ้นห้ามใช้จนหมดคลังกฎข้อที่สองอันไหนที่ไม่จำเป็นต้องใช้ให้เก็บเข้ากล่องให้หมดห้ามถือติดตัวไปด้วย
ใจเย็นๆนะเข้าใจไหม แล้วไอ้ทากมาทำไมเนี่ยเกะกะ
เอ้ยอย่าไปฆ่ามันสัตว์เลี้ยง แหมทิ้งให้เก่งทิ้งให้เก่งเหลือเกิน
เก่งเหลือเกินที่กับหอยทาก
กับ monster ได้เก่งเก่งเหลือเกิน
เก่งเหลือเกินไปเรียนมาจากไหน
สลามชมพูน่ารักเออสลามชมพูก็น่ารัก ไม่น่ากลัวด้วย
มีอีกตัวหนึ่งน่ารัก
ตัวอะไร
เขา
ผมขอดาบ diamond ได้ไหมคนดูเสกได้ไหม ผมขอเสกเลยแล้วปรับ game mode
ไปตี monster เหรอ
ตีเธอแหละผ่ามพามพรุ่งปุงตุ่มตุ่มปุงตุ่มปุงตุ่มปังปุงตุ่มปัง
ตบอะไรขนาดนั้น
อ้าวมุกมันฮาต้องตบหนักๆไงใช่ไหมมาให้สมกับที่เล่นมุกหน่อย สวย เฮ้ย อ้าว ไอ้
เป็นไงอ่ะ
ไอ้แมงมุมชั่ว เขาด่าหน่อยเขาเจอแล้วไอ้แมงมุมเกาะหน้าเนี่ยเขาเจอแล้ว
ใช่ไหมมันเกาะหน้าใช่ไหม
หลอนที่สุดในแปดโลกผมบอกเลย
รู้หรือยังแมงมุมเกาะหน้าน่ะ
ทุกคนจะให้ผมใจเย็นได้ยังไงทุกคนลองคิดดูนะ ลองแบบคิดให้พี่หน่อยแบบผมใจเย็นไม่ได้ขนาดแมงมุมขายุบยับผมยังหลอนเลยแล้วกระโดดเกาะหน้ามันจะหลอนขนาดไหนตัวม้อยหนึ่งมันตัวนิดเดียวเมื่อกี้เอาละ เดี๋ยวสู้กับมันนี่แน่ ตายซะเจ้าแมงมุมสัตว์ร้าย เป็นไงเหมือนการ์ตูนไหม
ไปไปเร็ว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 
แป๊บแป๊บแป๊บจุดไฟก่อน อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอลอง เป็นไร
พ่อมด เขาโดนลากไปไหนเนี่ย ช่วยด้วยหน้ามืดหน้ามัว
หน้ามืดหน้ามัวด้วยนะไหน มันอยู่สูงไปอ่ะถ้าจะติมต้องเราต้องอยู่ข้างในอ่ะ
เออ เออ
เราต้องเข้ามาข้างใน
อย่า
ไม่เป็นไรจะตีอะไร
มันมืดหน้ามืด
ว้าวเจอ redstone ด้วยครับเก็บไปก่อน เผื่อไว้ใช้
ใครไม่จัดกล่องกดข้อที่สอง
อะไรข้อที่สี่แล้วนี่มีสามข้อแล้ว
วาง วางของวาง วางของให้ถูกหลัก
ต้องข้อที่สี่ได้แล้วเธอเฮ้ยเจอ diamond วู้ เป็นสัญญาณที่ดีครับวันนี้โอ้โห yippee yippee เป็นสัญญาณที่ดีโคตรๆเลยเจอ diamond เอาละเอาละเอาละ ตั้งเก้าก้อนแน่ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าหรือเปล่า ยังไม่ค่อยเช้าเท่าไหร่เลยฮะ ผมต้องการทำฟาร์มสัตว์แต่ว่าผมยังไม่สามารถตีพวกแร่ก็คือผมยังไม่สามารถที่จะไปตัดหญ้าได้หรือเปล่าเพราะว่าวัวมันกินหญ้าใช่ไหม มันกินเป็นข้าวอ่ะเป็นข้าวสาลีเลยอ่ะเดี๋ยวผมเก็บของก่อนดีกว่า stick โอเคเดี๋ยวเราจะเอา bone ไปใช้สักนิดสักหน่อยผมว่าจะไปล่อวัวเข้าบ้านนะครับไป ผมจะไปทำฟาร์มผมจะไปล่าวัวมานะครับ รับน้องวัวไปเลี้ยงที่บ้านสองอัตรา เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่มันบ้านเก่าผมนี่หว่า เฮ้ย แล้วก่อนหน้านี้ผมไปไหนอะ เอออยู่ใกล้กันนิดเดียวเองอะ อยู่ใกล้กันนิดเดียวเอง อะไรครับเนี่ย ก็ไม่คิดหรอกครับว่าจะวิ่งมาเจอบ้านเก่าตัวเองแถวนี้หาวัวแต่ได้บ้าน พระอาทิตย์จะตกดินละอุ้ยโอ้โห กลับกลับกลับนอนนี่แหละคืนนี้นอนนี่คืนนี้นอนนี่ไม่ไม่ไม่ไปไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วคืนนี้นอนนี่นะถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับการเจอบ้านเก่าเราก็ได้นอนด้วยเดี๋ยวขอกินน้ำสักนิดนึง โอเค วู้ โอ้นะโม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  โอ้ เฟี้ยวอ่ะ เดี๋ยวนะ แล้วไงต่อแกเป็นลูกน้องฉันแล้วใช่ไหม เพื่อน เอ่อ คือถ้าชาร์จเต็มหลอดเราจะออกมาห้าตัวแบบนี้เหรอเดี๋ยวลองดูสิ มีตัวอะไรบ้าง เฮ้ยตัวนี้น่าสน ลองดิ เราทำอะไรได้บ้างวะเฮ้ยอยากลองของใหม่วะ มาตามมาอ๋อเอามีตะปืดเอามีตะปืดเอามีตะปืด ว้าว โอ้ เดี๋ยวนะผมได้นี่เป็นพวกด้วยหรอมันคือตัวอะไรอ่ะ ตัวผีเสื้อมี buff buff เพิ่มเลือดด้วยโอ้ my god คาถามี cooldown อยากลองอ่ะเอาไงดีเฮ้ยนี่ที่ไหนครับเนี่ยเจอบ้านอีกหลังเฮ้ย มานี่มานี่เร็ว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  เร็วเร็วเร็วมานี่มานี่มานี่จัดการมัน ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย เย้ ไอ้นี่ต่อไอ้นี่ต่อนี่ อุ๊ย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 อะไรอะอะไรอะ อุ้ยแต่ตัวนี้โกงมากเลยอะมันเมื่อกี้เห็นมันโจมตีผมปะ ทำไมตัวนี้มันมีไฟได้ตัวด้วยอะ เออแปลกแฮะสปาเหรอ ชุดเพียบเลยอะ แต่ผมไม่ได้อาวุธมาเนี่ยดิ กลับก่อนดีกว่าโอเคเจอสถานที่ใหม่แล้วเดี๋ยวค่อยมาตอนนี้เราก็ได้ที่ summon มาแล้วแต่ว่ามันจะมีหลอดม่วงๆเห็นปะผมไม่รู้มันเติมยังไงเหมือนกันแต่ว่า เรามีหลอดน้อยเราก็ summon ได้น้อยมั้งคิดว่านะแล้วมันก็จะมีโอกาสเขาเรียกอะไรมันจะมีเวลาหายไปด้วย โอเค เอาละวันนี้ผมว่าผมจะพัก Minecraft ก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปเล่น Valo ซะหน่อย วันที่สองละพักก่อนละกันจาก Minecraft นะครับ เฮ้ยมันโหลดเข้า map อาร์ แอล Craft ไม่ได้เว้ย เฮ้ย โหลดโหลดโหลดไอ้ map ไม่ได้เว้ยมันศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วมันไม่โหลดเลยอ่ะ อย่าบอกนะร้อยวันของฉันมันกำลังจบสิ้นอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่เข้าใจเลยอะนะ ยี่สิบสองวันน่ายากลำบากมากเลยนะกว่าผมจะได้อ่ะ ลาไปก่อ อน พี่ลองคิดแล้วเราจบ ไอ แอล ครับด้วยยี่สิบสองวันแล้วกันเพราะว่า ผมรู้สึกว่าถ้าเราสร้างแมปเข้าไปอีกอะ
ไม่
ถ้าเราไปเล่นสร้างอีกใช่ไหมแล้วเล่นไปแล้วแมปเป็นงี้อีกอะซึ่งมันไม่มีอะไรการันตีเลยว่ามันจะเป็นหรือไม่เป็นใช่ไหมซึ่งมันเป็นอะมันก็ไม่จบร้อยวันอยู่ดีอะจริงปะยี่สิบสองวันผมจะเป็นผู้นำเทรนไปมอนให้ดู ผมเป็นผู้นำเทรนผมไม่อยากตามเทรน